สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ติดตั้ง กันขโมยรถสกูปปี้ไอนะครับรถใหม่เลยเพิ่งออกวันอังคารนะครับ ไม่รถยัง40กว่าโลเอง เดี๋ยวเราจะ สอนวิธีการติดตั้งเนาะ วิธีติดตั้งรถสกูปปี้ไอนะครับมันจะต้องถอดน็อต1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวนะครับข้างนี้5ตัวนะ แล้วก็ ข้างนี้6ตัวแล้วก็7ตัว8ตัว9ตัว10ตัว11ตัวนะครับ
ของไอ้ไปเลย
แล้วก็
เพื่อนของขโมยไป
12ตัว13ตัวแล้วก็
เพิ่งติดนะ
14ตัว10แล้วก็15ตัวต้องถอด15ตัวนี่ครับ เดี๋ยวถือพี่ห้ามถ่ายหน้าพี่นะ อันนี้มันถอดเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ผมถอดน็อตออกหมดแล้ว ถอดน็อตปุ๊บแล้วก็ดึงวงลม เดี๋ยวเราแป๊บนึง งานสเวนเซ่นเหรอ ไม่ใช่ นึกว่าแกทำงานสเวนเซ่น ผมถ่ายหน้าพี่ เดี๋ยวพวกแก๊งขโมยรถเดี๋ยว รถก็จะหลุดออกมาประมาณนี้นะ มันจะมีคู่มือบอกเนาะในเว็บ ผม ติดตั้งให้ อันดับแรกนะ อันดับแรกถอดที่สายสวิตช์นะครับ อันนี้สวิตช์กุญแจเป็นตรงนี้นะครับแล้วก็ที่ออกสายสวิตช์กุญแจเป็นตรงนี้เนาะ แล้วก็ถอดปลั๊กออกมาปึ๊บ ตามคู่มือมันจะมีปลั๊กแค่2เส้นนะครับ อันนี้ปลั๊ก2ช่องอันนี้ปลั๊ก4ช่องนะครับ เราเอาแค่2ช่องมันจะเหมือนกันเลยเราถอดสายสวิตช์กุญแจตรงนี้นะครับ สายจะออกตรงนี้ออกมาปุ๊บเราก็ถอดออกมา ถอดปุ๊บปลั๊กของผมก็ มันจะมีคู่มือออกเนาะอันนี้
ติดมาเรียนมาอยู่
เสียบเข้าไปเลย แน่น เสียบปุ๊บ
รุ่นแรกอ่ะที่เอาออกมาเลยสวมเลยก็จับมาได้ราคา 5,000นะแม็กตึงรถตึงทุกอย่างอ่ะ5,000แม็ก
ถอดปุ๊บนะครับ ที่กันขโมยผมจะมีตรงนี้นะครับ ปุ๊บ จากนั้น ก็เหลืออีกแค่ 2 เส้น3 เส้นเนาะ
ผมมีลูกสาวผมชอบเลย ผมคน
ก็จะถอดออกตรงนี้นะ
ตัวหน้ามันดีนะ เวลาฝนตกปล่อยๆมันเดินหน้ามา เอาไปตัวรถยนต์มาหรอกมันเป็น ตัวมันก็หายใจ
จะมีคู่มือบอก ของสกูปปี้ไอนี่เป็นปลั๊กแดงๆเนี่ยครับมันจะเหมือนกับปลั๊กตัวที่เหลือนี่เลย
สมมติผม 5,000แม็ก แล้วหมด
แล้วก็ถอดออก มันจะมีปลั๊กเยอะแยะเนาะ
ที่อัน ไป ที่ใส่แล้วที่นี่จริง
ถอดปุ๊บ
ใส่สักวางมันจะที่นี่ตัวหมดจะขอกว้าง
ถอดออก
อันนั้นที่มันถูกมันก็แต่
ปึ๊บ
แต่ท่านทำน้ำมันแรงเลยซอยมันแรงเลย
ปึ๊บ จากนั้นก็เหลือสาย
แต่มัน เยอะแต่
ไฟเลี้ยวนะครับ
เลย
นี่ถอดสายไฟเลี้ยวให้ดูเดี๋ยวรอแป๊บนึง
เอา เอาเลยที่ล็อกเหรอ นี่ใส่ของมันเป็นยังไง
ไปใส่กัน
มันไม่ใส่เลย ทำเลี้ยวรถเครื่องลักกัน
มันเอาเล็กแปะเสียบ ครับ
มันพังเลยมั้ง
ครับ
แต่มันติดฝามันเปิดได้
มันเอาแม่เหล็กดูดเอา
อ๋อ
เพราะว่าปุ่มเอมันจะเป็นแม่เหล็กครับเราก็เอาแม่เหล็กบวกกับลบ ดูดมันจะขึ้นขึ้นขึ้นสุดไป
อืม
ที่เขาเอากุญแจ
แต่โมบีโมอย่างนี้มันมีเป็นที่ทำงานก่อน แล้วขั้นตอนไม่เล็กแข่งกัน
ขั้นตอนที่2นะครับมันจะเหลือแค่สายไฟเลี้ยวนะอันนี้จากกันขโมยมา สีเหลือง2คู่เนาะ ก็ในคู่มือก็จะบอกนะก็เราก็ถอดมันจะมีสีส้มกับสีฟ้านะ ก็ถอดออกมา ถอดปุ๊บเอาสีเหลืองคู่แรกมันเจอคนละคู่นะ ใส่เข้าไป ปึ๊บ แล้วนี่อีกคู่หนึ่งก็มา เฮ้ยสันแกขึ้นไว้เหรอ
ฮะ
เดี๋ยวเราแป๊บนึง หลวมเลย แน่นจัง เริ่มแข็ง ยาว ก็จะเหลืออีกเส้นหนึ่งเนาะ นี่เส้นสีฟ้าเนาะ หรือเส้นสีส้ม กี่นาทีล่ะ
7ครับ
7ละ
7:30
แสดงว่าช้ามาก ลงไป ปึ๊บอ่ะเสร็จ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ สายกาวนะครับ นี่ ครับ นี่เป็นใส่กาวนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
มีภาพเดียว
นี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาปิดดู มาทดสอบกันเลยแล้วกัน ใบห้าประกันจะอยู่นี่นะ1 ปีนะ อันนี้ก็ติดตรงนี้
คุ้มนะ
เออ
เดี๋ยวหอยดีๆ
มา ดูนี่ เราจะมาทดสอบกันนะครับ ตามในคลิปที่เขาขโมยกันนะ เขาจะ ใช้กุญแจผีนะครับเสียบที่รูกุญแจตรงนี้เนาะ โจรมันจะเอาแม่เหล็กมาบิดตรงนี้ให้รูกุญแจเปิดเนาะ ก็เอาแม่เหล็กเสียบตรงนี้ปุ๊บแล้วเขาก็จะเป็นตัวทีนะก็จะบิดจากออฟเนี่ยให้มันเป็นออน รูกุญแจเราจะเป็นตะกั่วนะครับแต่เหล็กตัวทีมันจะเป็นเหล็กเนาะเสียบเข้าไปปุ๊บถ้ามันบิดปุ๊บจากออฟก็จะเป็นออน ปุ๊บแกก็จะขี่ไปได้เลยเนาะก็สตาร์ทไปเลย ถ้าสมมติเขาบิดเนาะนี่ ที่เขาขโมยกันทั่วประเทศจะเป็นแบบนี้เนาะ แต่การขโมยของผมพิเศษกับชาวบ้านก็คือ เวลาล็อกนะครับ ล็อกปิดเสียงนะครับซึ่งการขโมยรุ่นอื่นยังทำกันไม่ได้เนาะ การขโมยรุ่นอื่นมันจะเป็นแบบนี้เนาะ การขโมยรุ่นอื่นจะถ้ากดครั้งเดียว ถ้าใครมาโดนรถ รถมันจะร้องเนาะ ถ้าโดนแรงๆมันจะร้องเยอะมากดูนะ มันจะดังประมาณ10 วิแล้วมันก็หยุดไปเนาะมันจะรบกวนชาวบ้าน ก็แต่การขโมยผม เวลากดล็อก2 ครั้งนะครับ จะมีคู่มือบอกนะกดล็อก2 ครั้ง1 2 1 2ตุ๊บตุ๊บถ้าใครไม่ขยับรถ รถจะไม่ร้องนะครับแต่ไฟเลี้ยวจะออกนี่ ไฟเลี้ยวจะออกข้างหลัง นี่ไฟเลี้ยวจะออกนี่รถใหม่เลยไฟเลี้ยวจะออก ฝนตกฟ้าร้องใครขี่รถใกล้ๆดังก็จะไม่ร้องนะจะไม่เหมือนการขโมยรุ่นอื่นเนาะ โดนรถอะไรก็จะดังละอันนี้ของผมจะไม่ดัง แค่ไฟเลี้ยวกระพริบแป๊บๆแล้วมันก็จะหายไปเนาะ มันจะร้องต่อเมื่อมีคนเอากุญแจผีนะครับ มาเสียบ ปุ๊บถ้าเขาบิดปุ๊บ รถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ถึงบิดกลับรถก็ไม่เงียบนะครับมันจะร้องอยู่นั่นแหละจนกว่าจะมาปลดล็อกที่รีโมทเนาะเดี๋ยวผมจะบิดให้ดูเนาะ สตาร์ทไม่ติดนะครับ มันบิดปุ๊บก็ไม่ร้อง ร้อง มันจะหยุดร้องต่อเมื่อมาปลดรีโมทเท่านั้นเนาะ แล้วก็การขโมยรุ่นนี้ที่มันพิเศษกว่าชาวบ้านก็คือกันน้ำนะครับ
ช่วงนี้น้ำ
เดี๋ยวเราจะจุ่มน้ำให้ดูเนาะ อันนี้ขี่รถตากฝนได้เลยเนาะ จุ่มไปเลย
เป็นน้ำตัว
ก็การขโมยรุ่นอื่นนี่ถ้าขี่รถตากฝนแล้วก็ น้ำเข้าแล้วก็มันก็พังแล้วเนาะรีโมทกันขโมยก็เอาทิ้งได้เลยเนาะอย่างผมนี่แถมรีโมทให้2 อันเนาะกันน้ำได้ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทให้ดูเนาะ มาข้างหน้านี้ก่อน อันนี้ล็อกเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรากดล็อกให้ดู ถ้าใครมาโดนรถ จะล็อก2 ครั้งเนาะ ใครโดนรถก็ไม่ล็อกอะ ไปเลี้ยวออก เราจะมาสตาร์ทให้ดูเนาะ กดสตาร์ทด้วยกดปุ่มสตาร์ท2 ครั้งนะ กด2 ครั้งครั้งที่2กดค้างไว้นะดูตรงนี้ ไฟก็จะออกโอเค นี่รถคัน 47,000 นะครับออกใหม่เลยมาติดอีกคันเนาะจากเชียงใหม่ ก็เดี๋ยวเราถ้าสตาร์ทด้วยรีโมทก็ต้องกดล็อกด้วยรีโมทเนาะ ขอบคุณครับติดไปอีกคันนึง